ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับคำพูพาเลาะเนาะค่ะมื้อนี้คำพูพาเลาะกติพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับลุงสมเนาะค่ะได้ยินว่าลุงสมนี่ฝันค่ะ ฝันเด็ดฝันดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิฝันจังใดเนาะค่ะคำพูพาเลาะกสิบ่รอซาค่ะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม ตอนนี้คำพูพาเลาะก็อยู่บริเวณหน้าบ้านของเพิ่นแล้วค่ะเพิ่นก็นั่งถ่าอยู่นำกันนี่แหละค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงสมพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีทุกผู้ทุกคน
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่
หลานทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ อันมื้อเช้านี่คุณพ่อไปไสคะมาหาอยู่เฮือนคือบ่เห็นไปเฮ็ดหยังคะมื้อเช้า
ไปกับไปทำธุระไปเล่นน้ำหมูแน่ไปหาเขาพญาบุญบัญญังใหญ่แน่ไปตลาดหาซื้อของไปน้ำเตี้ยล่ะ
โอ้สมพ่อมาหาคุณพ่อบ่เห็นเนาะมื้อเช้านี่
เอาว่า ปิดบ้านปิดซองไปหาตลาดซื้ออาหารการกินอาหารเที่ยงอาหารแลงไปนี่เดียดอ่ะ
เข้าพรรษาเนาะเข้าพรรษาไปเลาะ
บานเมื่อเข้าพรรษาเหมือน
ค่ะพรรษาก็ไปหาเลาะหาเหรียญเนาะ
ไปหาเลาะไปซื้อของไปวัดไปเพี้ยนไปจังหันน้ำแน่นี่ละ
อืม
ไปเฮ็ดพรรษาเข้าพรรษาน้ำเพิ่นอยู่วัดป่าแสนสุขเจริญธรรม
ค่ะได้ยินข่าวว่าคุณพ่อฝันดีว่าซั่นมื้อเช้านี่ถามนำแม่เนาะแม่เพิ่นอยู่ถามแม่แม่เพิ่นว่าพ่อฝันอยู่ตัวว่าซั่นมื้อเช้านี่ก็เลยว่าถาเพิ่นเด้อว่าซั่นช่วงบ่ายๆพุ่นล่ะเพิ่นจังสิมาว่าซั่น
เออ เออ เออ
ก็เลยช่วงบ่ายหนูก็เลยมาหาคุณพ่ออีกรอบหนึงนะคะ
เออ
คุณพ่อฝันว่าจังใดกะเว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังเบิ่งคุณพ่อ
ฝันน้ำฝันฝันอย่างแล้วมือไปทำบุญมือเข้าพรรษาเฮ็ดต้นเทียนต้นเงินไปวัดน้ำเพิ่นเมื่อนั้นไปทำบุญแล้วไหว้พระรับพรแล้วก็เล่นยางเลาะเหรียญน้ำถาดถาดที่เก็บอัฐิก็ไหว้วิ่งว่อนหยาดน้ำให้ปู่ย่าตายายน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
คนกับคนมักเว้าเหรียญแน่
ค่ะ
มาทำบุญชาตินี่บุญจะได้งวดสิมาเด้อว่าขอเพิ่น
ค่ะ
ของวดสิมาทำชาตินี่บุญจะได้งวดสิมานี่ล่ะเอาสามตัวเจ๋งๆว่าจะเว้าเพิ่น
ค่ะ
คนมักเว้าเหรียญมักเรียกมักเบอร์แน่นี่ล่ะ
ไปเฮ็ดบุญก็ขอไปแม่นบ่คุณพ่อ
ขอไปเลาะเบิ่งอันนี้ถาดเก็บอัฐิเก็บดูเก็บเดี่ยวปู่ย่าตายายอยู่หั่น
ค่ะ
บัดบังเอิญมานอนฝัน <coughs> บัดที่แจ้งฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าว จำได้ค่าตาค่าปากก็ฝันนี่ก็ดีฝันคือจะเป็นจริง
ค่ะ
แนวเป็นตั้งฟ้าเป็นขี้ฟ้า โอ้ยโหขี้ฟ้าเนี่ยงามเด้ เป็นคือเขาเขียนป้ายไว้คือนี่ไว้เนี่ย
พ่ออยู่ไสคือได้เห็นเบิ่งขี้ฟ้าในความฝัน
ในความฝันก็นั่งเล่นอยู่น้ำบ้านนี่แหล้วแต่งลำแต่งเพลงเล่นอยู่นี่ที่ได้แนมเห็น เขียนเพลงเขียนลำในฝันก็ดี บางก็ได้ เอิ้นลูกในฝันนั่นบักลาบักลาเอากล้องเอาโทรศัพท์มาถ่ายขี้ฟ้าก่อนเนี่ยคืองามแต่ไปตะเบิ่งว่า เบิ่งคักๆมันเป็นเขียนไว้ ในข้อความเขียนว่าเชิญแห่เทียนพรรษาว่าซั่น
อืม
เชิญเที่ยวแห่เทียนพรรษา เบิ่งไปว่าเป็นโตเลข แถวทั้งใต้นั่น ว่าวันที่8เดือน8พ.ศ. 66ป่ะ
อืม
โย คือฝันเป็นเรื่องเป็นเล่านี่นอกว่าแม่นมันเป็นจริง
ช่วงนี้เขาก็ช่วงเขาแห่เทียนพอดีเนาะค่ะ ช่วง
ช่วงแห่เทียน
เทศกาลมีแห่
งานเทศกาล
งานแห่เทียนเขา
งานเทศกาลคือมันคือน้ำเทศกาลบ่จังว่า แต่ว่ากับบังเอิญอยู่ดอกฝันก็ดี แต่เก่าฝันต่อวิกกับฝันยามมื้อเช้ามันก็เคยเข้าอยู่ คือว่าหันกับว่าเด็กน้อยมาบอกว่า400อยู่บัดออก11ซะละ
ค่ะ
เลยบ่เข้าละ
ขึ้นตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ขึ้นตัวหนึ่งผิดแต้มเดียว
ครับ
ค่ะ
อย่างละแต้ม
ก้อนขี้เมฆที่พ่อเห็น ก้อนขี้ฟ้าที่พ่อเห็นนี่ ก้อนเมฆนี่จักก้อนคะ
มันเป็นก้อนเดียว มันเป็น เขียนแล้วเขียนยักษ์เป็นยักษ์บาดเอ้ยขีดเส้น อยู่กลางอยู่กลางสิขีดเส้นลักษณะคือที่เขา เขียนคำบรรยายของในหนังสือการ์ตูนนั่นล่ะเขาเขียนไว้จังซั่นก็ว่า
ครับ คือในความฝันพ่อนี่เห็นก้อนเมฆนี่ เป็นคือจังป้ายเขาเชิญชวนมาแห่เทียนนี่แม่น
เออเออเออ
ครับ
เป็นป้ายแห่เทียนว่าเชิญแห่เทียนพรรษาว่าซั่นวันที่8เดือน8
ครับ
พ.ศ. 66ว่าซั่น
วันที่8เดือน8
เออ
ปี66เนาะครับเนาะ
ปี 66ว่าซั่น
ก็อาจสิตีเป็นตัวเลขครับ
ก็แล้วแต่สิคิด
กับ66นะครับเนาะ
เออ
ครับ
866ไปจังซี่ล่ะหรือ866ไปซั่นที่เขาเอาสามตัว
ครับผม
ลองเบิ่งซั่นติล่ะ
ครับพอมีหยังเพิ่มเติมจากนี้บ่ครับ
ก็บ่มีหยังฝันแล้วมันก็แจ้งหูเมื่อลูกก็ตื่นเพราะลูกคือกัน
ครับ ครับ
เพราะมันแจ้งเดี๋ยวก็มันฝันช่วงนี้ประมาณตี 4ตี 5นี่ล่ะมันหลับยามมื้อเช้า
ครับ
ฝนก็ตกลิ้นแน่เพราะฝนมันก็นอนม่วนตัว
ครับผม แต่ข่าวว่าพ่อเป็นครูเพลงแต่งเพลงแม่นบ่ครับ
ก็แม่นอยู่
ขอจักกลอนได้บ่ครับ
ก็พอได้อยู่
ขอให้ท่านผู้ชมฟังจักกลอนนะครับ
เออเอาเป็นเพลงเนาะ
ครับผมสั้นๆก็ได้ครับผม
เพลงสั้นๆเอาเป็นเนื้อเพลงเพลงซ่า
ครับ
ชื่อเพลงก่อนน่ะว่าสาวห้วยสั้นขี้ตั๋วว่าล่ะ
ครับผม
บ้านห้วยสั้นอำเภอนาจะหลวย แต่กี้คือไปมักสาวบ้านห้วยสั้นขี้ตั๋ว
ครับ
เขาก็ตั๋วไปแต่งงานใหม่ก็ได้เขียนเป็นเพลง
ครับ
ได้มีไอเดียเขียนขึ้น ในบทเพลงก็ว่า อ้ายคนน้ำยืน นั่งสะอื้นเบิดคืนสอดแจ้ง คิดฮอดแท้น้อคำแพง แก้มแดงสาวนาจะรวย อ้ายอยากจะเห็น ไผเป็นแฟนเธอคงรวย วันแต่งเธอคงจะสวย กับคนเขารวยเธอคงสุขใจ อ้ายคนอยู่ไกล ฮ้องไห้เสียใจย้อนเจ้า นอนบ่หลับอ้ายโลดเศร้า กินข้าวบ่อิ่มปานใด มันแค้นอุกอัง อ้ายคือสั่ง เจ้าคือสร้างมาเฮ็ดพี่ใด อีหยังทำให้เปลี่ยนใจ ลืมอ้ายจากไปแล้วหนอ ว่าละตั้งสองสองวรรค
โอ้ ครับครับ โอ้ เพราะ เพราะครับ เพราะครับ โอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดยอดครับผม กะ
ค่ะ กะคลิปนี้กะขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเฮา แล้วกะมาร้องเพลงเพราะๆ ให้ท่านผู้ชมของเฮาได้ฟังค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะกะสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของพ่อสมเนาะค่ะ ตัวเลขของพ่อสมค่ะ เพิ่นฝันเห็นก้อนเมฆค่ะ เพิ่นฝันเห็นก้อนเมฆก้อนขี้ฟ้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นแหงนขึ้นไป เพิ่นก็เห็นตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เห็นตัวเลข ตัวเลขของเพิ่นก็ 8866 866 16 สิงหา 2566 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คำภูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคนเข้ามาเบิ่งคลิปของคำภูพาเลาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุข ร่ำรวย ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าเนาะค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้คำภูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ